คือที่ผมเพิ่งปิดเปิดเรดาร์ซีสอนตรงเนี้ย คือบางทีอ่ะซ้ายก็ก็หมายขวาก็หมายมีหอมจอดน้อยๆเดียว มันจะติดถ้าเขาบอกปิดเรดาร์เนี่ยมันจะมาฮื้อมาจอดนี่
อ๋อ
มันจะติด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 บัได้ก็เข้าไปได้บัได้ก็เข้าไปได้ ถ้าปิดเรดาร์นี่เข้าได้เลยนะครับ นะครับเขาจะสังเกตว่าตั้งหน้าจอเนี่ย มันมีเขาจะพูดได้โดยอัตโนมัติเลยว่า มันปิดเรดาร์อยู่นะ optical มาถ้าเปิดไปเนี่ย คลิกถูก
Obstacle avoidance radar
แล้วก็ จะหายไป
อื มเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
is on.
off เนาะ
ครับ
เข้า
ครับ เปิดนี่จะหาย
ครับ
แต่ปิดนี่จะมาขึ้นมาฟ้อง
อืม
ถ้าปิดนี่ขึ้นมาฟ้องอีก
Obstacle avoidance radar is disabled.
อ๋อ
Fly with caution.
นั่นครับ
เป็นจุดแดงหมดเลย
ครับ
เขียวเนาะ
ครับ
ง่ายๆไป
อ่าแล้วเขาจะทำให้พร้อมกันนะซึ่งว่าตัวเนี้ยมันพร้อมบินหมดละนะครับ ผมจะเปิดเรดาร์นะ นี่ผมเปิดเรดาร์เหมือน
Obstacle avoidance radar
ปกติทั่วไปนะครับ
is on.
สตาร์ทเป็นตัว วี เนี่ยปล่อย แต่ได้ เอาไปปุ๊บผมก็สตาร์ทแล้วผมก็โอเค เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนตะเกียเหมือนที่มันโหลดตะเกีย
เดี๋ยวบินบินเข้าที่ก่อน บินเข้า
เข้าไป
จุด
ไปที่ใกล้ใกล้เคียงกับจุดสีเขียวที่สุด
จุดเขียวเนาะ
ครับ
แล้วก็กดสตาร์ท
ครับกดสตาร์ทแล้วก็โอเค
โอเคอ่า
แล้วก็เลื่อนสไลด์
สไลด์
Start operation.
เหลืองอืม
เนี่ยถ้าว่ามันเลื่อนเซตปีกมันต้องอย่างละ เนี่ยก็มีหมดอ่ะ นี่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะว่าสอนสอนต่อยังไง
นี่ก็
มันก็จะพัดลายนี่เว้ยพัดลายคนเดียวมัน